เฮ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับองลีครับผม
สวัสดีครับผมกันครับ
ครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับผมเจ้า PROXIE ครับ
สวัสดีครับกอ PROXIE ครับ
ตื่นเต้นไหมคะมันใกล้เริ่มละวันนี้
เริ่มหนาวแล้วครับ
เริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึกครับเริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อย
กับชื่อคอนเสิร์ตค่ะ
ครับผม PROXIE The 3rd Concert PROXIMA-B ครับ
อันที่สามแล้วดูโปสเตอร์หลายคนแบบว่าโอ้โห เตรียมรอดูนะมันเป็นยังไงบ้างรถผมบนยานเนี่ยเท่าที่เราได้
วันนี้เป็นดาว PROXIMA-B ครับผม
ๆใช่เรา
ก็จะมี
เรียกได้ว่าเราอยู่บนดวงดาวใหม่
ใช่ ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าพวกเรา PROXIE ทั้งหกคนเนี่ย ไม่ใช่พวกเรา PROXIE ด้วยเป็นคือตัวตนอื่น ๆ ในโลกของ
จริงๆแล้วพวกเขายังไม่มาพวกเขากำลังแบบขึ้นยานมาอยู่
ดาว PROXIMA-B เขาอยู่ไหน
ยานยังไม่ถึง
ใช่เป็นไวเลนเรา
ใช่ครับเขาน่าจะอยู่ไหนอยู่ไหนมา
ก็คือจัดเต็มแน่นอนใช่ไหม
แน่นอนครับผม
โหนสลิงตีลังกา
แน่นอน
ต้องรอดูรอดู
อ่ะความพิเศษความพิเศษอ่ะแต่ละดาวแต่ละคน
คือต้องบอกว่าแต่ละคนจะมีพลังของตัวเอง
เรียกว่าในดาว
ใช่ครับผม
Proxima b ตรงนี้เนี่ย PROXIE แต่ละคนเนี่ยก็เป็นเรียกว่าหัวหน้าเผ่าพันธุ์ในแต่ละตำแหน่งแต่ละแบบมีเรียกว่าอะไรมีพลังของตัวเองอย่างก้อนเนี่ยเป็น sorcerer ครับเป็นจอมเวท
จอมขมังเวท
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 เทรน
ใช่ Doctor Strange วิกเตอร์เป็น
ครับผมเป็นตัว Dark Entity ครับเหมือนแบบจิ้งจกอะ Venom อะคือ Venom
ไม่ออก
น่ารักเชียว
ไม่ได้หรอจบจบ
อะไรอย่างเงี้ยใช่อยู่ที่คนตีความแต่ว่าก็เป็นแบบ feel แบบนี่แหละเป็นแบบเหมือนแบบปีศาจที่แบบ
เลื้อย
insect อะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
ของคิมเป็นนี่ครับผมmetal phantom metal เป็นเกี่ยวกับเหล็กๆครับผมเหล็กไหลมากครับ
วิธีการก็คือ
ของผมเป็น Knight of Shadow ครับผมเป็นอัศวินแห่งเงาครับ ใช่มีดาบอะไรเงี้ยครับเป็นแบบ
ชุดเกราะ
หนึ่งชุดเกราะอะไร
ชูด้า
เป็นนักรบเป็นนักรบครับ
ค่ะซึ่ง
ครับของนี้เป็น Adventurer ครับ เป็นแบบนักผจญภัยครับ ไม่จิ้นนะครับผม
ผม
ติดครับ เป็นนักผจญภัยครับ ก็จะแบบว่าท่องแบบในดาวของ Proxima b
ซึ่งน่าจะผจญภัยมาแบบผ่านมาหลายที่
ผ่านมาเยอะมาก
ลุยใช่
คุณด้วยแล้วก็เนี่ยหน้าผมมีแผลด้วย
คือมันหลุดลุยเลย
ไม่มีใครเคยคิดว่าอองเลียจะเป็นมนุษย์จากโลกก็ได้แล้วก็แบบ
อ๋อเป็น
ผจญภัย
เอาผจญภัยมาใช่ไหมแล้วว่ามาเจอตัวประหลาดอีกห้าคนใช่ป่ะ
โอ้โหประหลาดเลยเหรอ
เราเล่นเราเล่นเอเลี่ยนเอเลี่ยน
คุณเป็นFlawless Alchemist
ว้าว
ว้าวเล่น
สักอย่างครับได้เป็นแบบนางพญาป่า
พงไพรพญาไก่พงไพร
ใช่ เป็นแบบผู้ควบคุมพืช
ผักสวนครัว
ผักสวนครัว ผู้ควบคุมครัว
หิวอาหารเลย
ดอกไม้อย่างเงี้ยใช่เถาวงเถาวัลย์
เออพวกเรามันเลยน้อยกว่าคนอื่นเหรอคะ
ชุดเรามันเลยมีดอกไม้เยอะมากเลยใช่มีดอกไม้เต็มหมดเลยใช่
ไม่น่าน้อย
โชว์สำหรับโชว์วันนี้มัน ว้าวขึ้นกว่า
ใช่ไหมครั้งที่สามละ
ทุกโชว์เลยไหมคะ เพราะว่าครั้งที่สามมันประสบความสำเร็จกับการโชว์ใหม่ๆอ่ะพี่การสมการพี่การ
ผมว่ารอบนี้หนักครับรอบนี้หนัก หมายถึงว่าตัวตัวหนัก
สอง
ซ้อมก็หนัก
รอบนี้ performance ครับ performance ค่อนข้างจ๋าครับ
จาน
จัดจ้านจัดจ้านมากถ้าเทียบกับสองคนที่ผ่านมาถือว่ารอบนี้แบบโอ้โห ไม่พักเลยอะประมาณเนี้ยครับแบบทำงานแบบว่าสู้บน stage ไม่พักเลยครับ
เราก็ฟิตร่างกายมาอย่างดี
ก็กลางๆครับ ไม่ดีมากแล้วก็ไม่แย่มากครับอยู่ตรงกลางพอดีครับ
แต่คุ้มค่าบัตรแน่นอนเพราะแฟนๆเขารอคอยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับผมที่เป็นครั้งที่3แล้วครับขอบคุณแฟน USER ทุกคนที่ยังรักแล้วก็ยังสนับสนุนพวกเราเหมือนเดิมครับแล้วก็ขอบคุณแบบว่าพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับที่แบบว่าน่ารักมาสัมภาษณ์พวกเราเสมอแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของพวกเราในงานนี้ด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบพี่ๆเป๊ปซี่พี่ๆการ์ทูโก พี่ๆยำยำหรือว่าพี่ LH Bank ต่างๆก็ดีใจที่แบบว่าร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งทำให้งานวันนี้มันเกิดขึ้นก็อยากจะให้ทุกคนแบบมีความสุขกันมากๆแล้วก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะได้เจอพวกเราแบบอย่างใกล้ๆอย่างแน่นอนครับ
เปลี่ยนกันกี่ลุคอ่ะเนี่ย
โอ้โหเยอะมาก
คุณก็คือ
100กว่าอาจจะยังนะเราเล่นไม่ถึง100เพลงนะอาจจะยังอาจจะยังหลายหลายหลายลุคมากครับ
ก็เซอร์ไพรส์อะเนาะ
เซอร์ไพรส์มากครับคือต้องบอกว่ารอบนี้ชุดเยอะมากมาก
เยอะเยอะ
เยอะเยอะมากครับ
ใช่ครับผม
อ่ะถ้าพี่ให้แต่ละคนลองบอก เซอร์ไพรส์ของตัวเองที่เป็นแบบความว้าวที่เป็นคำจำกัดก็ได้
แบบว่ากระตุ้นให้แบบว่าแฟนๆนี่แหละอีก 1 ชั่วโมงได้ดูกันแล้ว
เออ เออ
เริ่มที่โชกุนเลยครับ
เอาล่ะ
ของคุณ ตำรวจครับ
อุ้ย
เฮ้ย
ตำรวจจะมาจับใครหรือเปล่าคะ
ตำรวจจะมาจับคุณบนเวทีครับ
อ๋อ
ปืนร่วงเหรอ
โดนรวบ
ปืนเหรอปืนปืนเหรอ ปืนเหรอ
ข้อหาซิ่งเกินครับบิดเกินร้อยครับ
เอาล่ะ
บิดเกินร้อยโดนตำรวจจับ
โอเค เผาครับเผา
เผา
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 burn
burn
เผา
ก็คือจากตรงนั้นแล้วจากตรงนี้ไปเผาต่อเลย
เผาไหม้
เผาครับเผาเวที
อ่า ร้อนแรงไปเลย
เวทีมีไฟหรือเปล่าอ๋อ
เอาล่ะ
คนแถวหน้าต้องระวังไงมันจะร้อน
อ่ะการหลัก
เพลงใหม่ครับ
ไม่
อ่า
ไม่
ไม่
ใหม่แบบใหม่ครับใหม่เลย
ไม่เคยเห็น
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยมีมาก่อนครับ
อ๋อ
คือเหมือน
เก่าครับ
เพลงเก่า
เก่าเก่าที่หมายถึงอะไร เก่าที่หมายถึงอะไร
ไม่รู้คิดไม่ทันครับ
โอเคของที่มาให้เป็นเซิร์งเซิร์ง
เซิร์งเซิร์ง
เต็มหน้าแล้วค่ะเต็มหน้า
ผมอีกแล้ว
เสีย
เจอกัน เจอกัน
เสียแล้วก็เสีย
อ๋อเสีย
เสียอ๋อเขาเล่นคำ
เสีย
พูด
เสีย
เสีย สับ Gen Z สับ Gen Z เสียเสีย
ตับนี่ถูกรั่วมาจากไหนอะลูก
เพลงมาคาเฟ่
เป็นบอยคาเฟ่
เสียแน่นอนฟาด
เสียมากครับผม
เสียเสียหมอ
หมดครับ
ก็
มีเยอะเยอะเยอะ
มี ไล่นี้ไล่นี้
เยอะมันเยอะมากจริงอ่ะ
นี่เหรอ
10 ชั่วโมง
ยั่ว
ว้าว ก็ไปกันเสีย
ยั่วกับเสีย
ยั่วเสีย
แล้วก็ปิดเกินแล้วก็เผาไปเลย
ตำรวจจับทุกคน ถ้ายั่วเกินก็โดนจับ
โดนรัดโดนรัด
โดนรัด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 
เราจะมีใครมาเซอร์ไพรส์ค่ะกับแจม
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
ใช่
ใช่
จริงๆก็จะมีอะไรนะ มีคิมกัน มี UVOC ครับ
อ๋อใช่ใช่เขาดังนะ
แล้วก็มี
ติดต่อยังไงอะคะ
UOC ยัง
ติดต่อกันมายังไงนะ
ต่อยาก
ยังอยู่เป็น international
เอาเลยเนาะเป็นพระเอกเลยเนาะ
ยากมากที่สุด
อุ้ยแต่ก็ไม่แน่รอบนี้อาจจะมีน้องพันธุ์มีน้องพันธุ์มาด้วยน้องพันธุ์
โอ้สวัสดีทุกท่านสวัสดีค่ะ
ส่งตลอดเลยให้เล่นตลอดเลย เราก็พร้อมเล่นตลอด
แบบแฟนๆก็คือใจชื้นได้ดูกันแบบเต็มอิ่มอ่ะฝากเลยเนาะ
อะไรเดี๋ยวเราจะเจอกัน
ตรงนี้ว่าไง
ฮะ
เยี่ยมพูดเลย
ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับผมที่มาคอนเสิร์ตครั้งที่3ของ PROXIE นะครับผมในวันที่20มกราคมนะครับผมก็
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ใครแย่งพูดไม่ใครแย่งพูด
ก็ประตูก็ได้เปิดแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับผมตามรอโชว์ของเราให้ดีๆนะครับผมแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขกับโชว์ของพวกเรานะครับผมแล้วก็ พวกเราขอบคุณมากจริงๆครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่
อันนี้เหมือนพูดรายการสดนะเหมือนเวลา
ไม่กล้าที่เขาใส่ซับอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาร่วมดูโชว์คอนเสิร์ตครั้งที่3ของเรา PROXIMA-B ในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับผมเพราะเราก็เต็มที่แล้วก็ซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงมากจริงๆนะครับผมในช่วงที่ผ่านมาก็วันนี้เราก็จะเต็มที่กันแน่นอนครับแล้วก็รอสนุกได้เลยครับ วิกเตอร์ไหมวิกเตอร์
ครับก็ คอนเสิร์ตนี้ก็เราก็เตรียมตัวมาดีครับแล้วก็แบบ เหมือนแบบคิดหลายหลายหลายอย่างออกมาแบบ factor หลายๆอย่างว่าเออเราต้องไปในจุดไหนต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ song list
จนหัวแทบแตก
เพลงที่เลือกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบเราจะคิดหนักก่อนแล้วก็ค่อยทำแล้วก็ซ้อมใน process ในการซ้อมเราก็ซ้อมแบบทุกวันทุกวันเลยใช่ก็เราก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากจะแบบทำมัน
ฝาก inter fan สุดท้ายเซอร์ไพรส์หน่อย
แฟนหน่อย
Okay ครับ See you guys in PROXIMA-B. I think it's a good opportunity for everyone, for our users and for our new fans as well to come and see us at the very well respected venue like Impact Arena. It's a good day for us. So see you guys.
Enjoy. See you there. ขอบคุณครับ
เลย